ลาทีไมเกรน สามเทคนิคดูแลป้องกัน ฟังโปรบีเลยค่ะ ไมเกรนนี่นะคะ ก็เป็นโรคที่ปกติแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดศีรษะใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอันตรายมากกว่านั้นนะคะ อย่าพึ่งแต่ยาแก้ปวดค่ะ ฟังโปรบีนะคะ ไมเกรนเนี่ยนะคะ คือเรื่องปวดศีรษะเนี่ยบริเวณหัวเราเนี่ยนะคะ บริเวณศีรษะเราเนี่ยนะคะ มันก็จะมีปวดหลายแบบเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ปวดไซนัสเนี่ยนะคะ ปวดไซนัสเนี่ยนะคะ มันก็จะปวดตรงโพรงจมูกนี้ใช่ไหมคะ ตรงโพรงไซนัสตรงนี้นะคะ เราก็จะปวดตาปวดกระบอกตาเนี่ยนะคะ ซึ่งไปเหมือนกับคลัสเตอร์เหมือนกันนะคะ การปวดคลัสเตอร์ก็คือจะปวดบริเวณตาเบ้าตานี่นะคะ แล้วก็ความเครียดนี่เราก็จะปวดอยู่ที่แถวหน้าผากแถวขมับอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือความเครียด แต่ถ้าไมเกรนเนี่ยเราจะปวดซีกเดียวใช่ไหมคะ เราจะปวดครึ่งเดียว แล้วก็จะปวดตุบตุบตุบอย่างนี้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการรุนแรงด้วยนะ อาจจะคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยนะคะ บางคนเขามีอาการมากแบบนั้นเลย เขาบอกว่าสาเหตุนะ ต้นเหตุของไมเกรนเนี่ยยังไม่พบเลย คือเขายังไม่รู้เลยว่าทำไมคนถึงปวดไมเกรนกันนะคะ เขาก็ได้แต่เดาว่ามันอาจจะเป็นผลของเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ในสมองเราหรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบประสาทการสื่อประสาทกันนะคะ สื่อประสาทระหว่างเป็นคลื่นไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดในสมอง เป็นการชั่วคราวไอ้ต่างๆเหล่านี้นะเป็นการชั่วคราวนะ ซึ่งเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ที่เป็นไมเกรนเนี่ยมีญาติพี่น้องที่เป็นไมเกรนเหมือนกันแบบนี้ เขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันส่วนหนึ่งอาจจะมาจากที่เป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ เป็นกรรมพันธุ์ อันนี้เขาก็สันนิษฐานกันไป เพราะเขาก็ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เลยนะคะ ว่าไมเกรนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร อันนี้ปวดหัวแบบไมเกรนเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือปวดข้างเดียว แล้วก็ปวดตุบตุบตุบเป็นจังหวะใช่ไหมคะ ปวดมาก บางคนปวดมากจนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เลย เอ่อ ชีวิตประจำวันวันนั้นก็เลยเสียไปนะคะ เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนนี่คือคนเป็นมากๆ แล้วก็บางคนก็ปวดบริเวณเบ้าตาด้วย แล้วก็เซนซิทีฟนะคะ ทนแสงจ้าหรือเสียงดังๆอะไรไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คืออาการปวดไมเกรน แล้วก็รูปแบบค่ะ รูปแบบของ ไมเกรนเนี่ยนะเขาบอกว่ามันมีไมเกรนแบบไม่มีออร่า without aura คือคำว่าออร่าเนี่ยออร่าเนี่ยนะคะมันคือ อาการแบบหนึ่งอะที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะไมเกรนก่อนที่จะเป็นไมเกรนอันนี้เขาบอกว่าบางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะ common common อ่าไมเกรนก็คือคนที่เป็นไมเกรนแบบที่ไม่ไม่มีออร่าเตือน อ่าไมเกรนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบมีออร่าเตือนเตือนแบบออร่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะคือแบบ silent migraine ก็คือ เอ่อมีออร่าเตือนมาแต่ปรากฏว่าไม่ปวดศีรษะ มีมีไมเกรนแบบไม่ปวดศีรษะด้วยนะคะ อืมนี่ค่ะอาการออร่าค่ะ ออร่านี่คือการเตือนก่อนที่ไมเกรนไมเกรนจะกำเริบเกิดขึ้นมานะคะเขาบอกว่ามันจะเริ่มจาก visual aura flash light คือมันเขาบอกว่าตาเนี่ยนะคะมันจะเห็นเหมือนแสงแฟลชค่ะแวบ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 อะไรเงี้ยบางทีก็เห็นเป็นเหมือนเป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะเป็นรูป แล้วบางทีก็เป็นเป็นจุดบอดเลยเป็นจุดบอดนะคะแบบเอ๊ะตรงนี้ไม่มีภาพไปเลยอย่างนั้นนะเวลาที่เรามองภาพไปนะคะแล้วตรงนั้นก็อาจจะกว้างขึ้นกว้างขึ้น นั่นคืออาการหนึ่งเกี่ยวกับการมองเห็นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกที่มันจะมีรู้สึกชาชานะคะมีเหมือนแบบมีใครเอาเข็มมาจิ้มจิ้มจักจี้จักจี้ชาชาเขาบอกมันจะเริ่มที่ปลายมือปลายเท้าก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆกระเถิบขึ้นมาที่แขนนะคะที่ตัวแล้วก็ขึ้นมาที่หน้าที่ลิ้นที่ปากอะไรแบบนี้ แล้วก็แบบที่สามนะคะก็คือเอ่อ รู้สึกเหมือนอัมพาตอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีกนะคะเออรู้สึกชาชาอ้าวครึ่งหนึ่งไม่รู้สึกอะไรตัวไปแบบเหมือนอัมพาตอะไรแบบนี้นี่คืออาการออร่าที่เกิดขึ้นได้นะคะก่อนที่จะมีไมเกรนมาอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะมีสี่ระยะนะคะสี่ระยะอาการปวดไมเกรนมันเริ่มจากอะไรเขาบอกว่าบางทีเนี่ยนะคะคือบางคนเนี่ยก็เกิดตาม step นี้เลยนะมีขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีทุก step แบบนี้นะคะแล้วบางคนก็รุนแรงบางคนก็ไม่รุนแรงอันนี้ระยะที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาบอกระยะแรกเนี่ยมันยังไม่ปวดไมเกรนนะแต่ว่ามันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เราจะเริ่มรู้ตัวได้นะคะถ้าเกิดคนเป็นบ่อยๆนะเขาบอกอารมณ์จะเปลี่ยนคนอารมณ์จะเปลี่ยนนะอาจจะหงุดหงิดอาจจะ ซึมเศร้าหรืออาจจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคอาหารที่เปลี่ยนไปอยากทานนั่นหรือไม่อยากทานนี่หรืออะไรแบบนี้นะคะเขาบอกมันจะเกิดขึ้นหลายชั่วโมงหรือหลายวันด้วยบางทีนะคะก่อนที่จะมีไมเกรนขึ้นมาจริงๆอันนี้คือระยะแรกนะคราวนี้ระยะที่สองนี่คือระยะ อาการเตือนและอาการเตือนออร่าและอันนี้ที่บอกว่าบางคนเป็นแล้วก็บางคนไม่เป็นนั่นเองอาการที่เมื่อกี้ที่บีบอกว่าอาจจะมีเอ่อเห็นไฟแสงแฟลชนะคะหรือว่ามองภาพมีจุดบอดแล้วก็มีชาชามีครึ่งซีกอะไรไปเนี่ยนะคะอันเนี้ยอาการออร่าเนี่ยเขาก็จะเตือนมานะคะแล้วก็มาถึงขั้นที่สามอันนี้ถึงตอนปวดแล้วปวดเริ่มปวดตุบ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 ปวดข้างเดียวอะไรแบบนี้ซึ่งเอ่อ จะตามมาด้วยคลื่นไส้อาเจียนหรือเปล่านะคะหรือว่ายังไงนี่ก็แล้วแต่บางคนเป็นมากเป็นน้อยไม่เหมือนกันแต่ว่าจะเซนซิทีฟกับเรื่องแสงเรื่องเสียงอะไรอย่างนี้นะคะเสียงดังหรือแสงอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยนะคะจะมีปัญหายิ่งปวดหนักเลยนะคะแล้วก็มาถึงเอ่อ เข้าสู่ภาวะปกติคือระยะหมดอาการคือ อาการนั้นนะคะไมเกรนเนี่ยบางคนก็เป็นหลายชั่วโมงเนาะบางคนเป็นหลายวันเลยด้วยแล้วพอหลังจากที่หมดอาการไปนะหมดการปวดไมเกรนเนี่ยปรากฏว่ายังอ่อนเพลียป้อแป้อีกหลายวันนะอีก สองสาม วัน after shock ก็บอก after shock นะคะหรือ ลักษณะที่ว่าเออเป็นผลพวงจากที่แบบร่างกายแบบปวดหัวมาเยอะนะคะมันก็เลยอ่อนเพลียต่อเนื่องไปอีก สองสาม วันอันนี้ก็คือสี่ระยะของการปวดไมเกรนนะ มีโรคแถมค่ะ นั่นคือเหตุผลที่เขาบอกว่าไม่อยากให้ทานยาแก้ปวดเองนะเวลาที่เป็นไมเกรนแล้วก็เออความที่บ้านเรานะสบายนะเดี๋ยวจะไปร้านขายยาก็บอกเออขอยาปวดไมเกรนหน่อยแล้วเราก็ซื้อยาทานกันเองทานกันเองเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วอันตรายนะคะเพราะว่าใน การปวดไมเกรนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะมีโรค แถมอยู่ในนั้นนะคะคนที่คนที่มี อาการไมเกรนอยู่แล้วหรืออยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็น ต้นเหตุของการเป็นสโตรกได้คือมันมีความผิดปกติของหลอดเลือดมันก็อาจจะตีบแตกตันได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องโรคซึมเศร้านะมีเกี่ยวกับเรื่อง หัวหลอดเลือดหัวใจและสมองก็คือสโตรกเมื่อกี้นะคะแล้วก็เป็นโรคพาร์กินสันได้ด้วยแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเขาเรียกอะไร Bell's palsy อ่ะคือหน้าเบี้ยวโรคหน้าเบี้ยวคือเส้นประสาทอักเสบนะคะก็จะมี เป็น Bell's palsy ได้อันนี้คือโรคแถมเพราะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นไมเกรนอยู่เรื่อยๆเนี่ยอย่าทานยาอย่างเดียวนะคะไปพบแพทย์ไปคุยกับแพทย์บ้างเพราะว่ามันอาจจะมี รายการโรคอื่นแทรกซ้อนแอบแอบอยู่นะคะมีไบโพล่าด้วยนะมีอ่า anxiety คือวิตกกังวลแล้วก็มี panic ตื่นกลัวอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่มีอาการออร่าเตือนนะ ไมเกรนแบบมีออร่าเตือนเนี่ย จะมีความเสี่ยงเป็นสโตรกมากกว่าคนที่ไม่มีออร่าเตือนเนี่ยสองเท่า อืม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอาการออร่านี่ก็ต้องเอ่อคอยไปคุยกับหมอบ้างนะคะ เพราะว่าต้องคอยไปเช็คร่างกายนะ ว่ามีแนวโน้มไหม มีเอ่อเช็คเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือด เกี่ยวกับเรื่องหัวใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ คราวนี้ก็มาดูกันค่ะว่า สาม เทคนิคนะคะ ที่บีบอกว่า สาม เทคนิคเนี่ยที่จะมาดูแลป้องกันไมเกรนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะ เทคนิคแรกก็บอกว่า หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นหรือหยุดสิ่งที่ทำแล้วก็ผละออกมา อย่างที่ บอกนะคะ คือการเป็นไมเกรนเนี่ยมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนขึ้นมาได้ ไอ้สิ่งกระตุ้นนั่นแหละเราต้องสังเกตเราต้องรู้นะคะ ถึง แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาคือความที่เขามีมานานแล้วเนาะเขาก็ทำสถิติกันมานะคะ เขาบอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นไมเกรนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนอนน้อย เป็นคนพักผ่อนน้อย ไม่ค่อยได้นอนหลับนะคะ อันนี้อย่างแรกเดี๋ยวบีเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ อืม อ่า โอเค สีเขียวแล้วกันเนาะ อ่า อย่างแรกนี่นอนน้อยค่ะ พักผ่อนน้อย ไม่ค่อยได้นอน อันนี้เนี่ยก็เป็นต้นเหตุหนึ่งที่จะกระตุ้นไมเกรนได้นะคะ อยู่ในที่แสงแดดจ้ามากเกินไป เออ อีกเรื่องหนึ่งนะที่บีรู้ก็คือแสงแดดเนี่ยกระตุ้นการเกิด เอส แอล อี นะ โรคพุ่มพวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การถูกแสงจ้า ถูกแสงแดดนานๆนี่ก็ทำให้กระตุ้นเกิดความผิดปกติในร่างกายอย่างแรกก็คือเนี่ยไมเกรน และอย่างที่สองที่บีรู้ก็คือเป็นโรคพุ่มพวงนะ โอเค อ่ะ อยู่ในสถานที่เสียงดัง อ่ะ บางคนเนี่ยไปอยู่ที่มีอาจจะเป็นโรงงานนะคะ หรือมีเสียงเครื่องจักรนะ หรือว่าไปเข้า เอ่อ ที่เล่นคอนเสิร์ตดังๆ แล้วก็เลยกระตุ้นตัวเลยเกิดอาการนี้ก็มีนะคะ คือ มัน มันตุบตุบตุบนะคะ ใส่เราเนี่ยนะคะ เลยกลายเป็นไมเกรนไปด้วย แล้วก็บอกว่าเขามีอาหารบางประเภท อาหารบางประเภทก็กระตุ้นเป็นไมเกรนได้นะ เช่นพวกของหมักดอง หรือเป็นพวกผงชูรสนะคะ อาหารพวกแบบนี้นะคะ ก็จะ ไปกระตุ้นให้เกิด ไมเกรนได้นะคะ อาหาร อย่างเบคอนของของที่แบบเก็บไว้ได้นานๆนะคะ มีสารกันบูดอะไรพวกนี้นะคะ มีเบคอน ฮอทดอก ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า แล้วก็ข้อถัดไปนะคะ อากาศร้อน ร้อนมากๆนะเหงื่อตก humid มากนะชื้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ห้องอับๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะอาจจะเป็นการกระตุ้นได้นะอุณหภูมิสูงร้อนมากๆความเครียดและความวิตกกังวลอันนี้ก็เป็นกันมากเลยนะใครเครียดเครียดเนี่ยนะคะก็จะปวดไมเกรนอันนี้ก็ กลัวทำไอ้นั่นไม่ทันกลัวไอ้นี่จะเกิดขึ้นกลัวกลัวกลัวเนี่ยนะคะเครียดต่างๆอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะทำให้เกิดไมเกรนได้นะคะ เขาบอกว่าการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาก็กระตุ้นการเกิดไมเกรนค่ะเพราะฉะนั้นก็มีวินัยในการทานอาหารตามเวลาหน่อยนะคะอยู่ในภาวะการขาดน้ำหรือดื่มน้ำน้อยไปเออ ดีไฮเดรตเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของไมเกรนค่ะ ดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ เขาบอกกลิ่นบางอย่างก็อาจจะ กระตุ้นกลิ่นบางอย่างนะเช่นควันบุหรี่หรือน้ำหอมหรือกลิ่นอับในห้องที่แบบไม่ค่อยได้เปิดนะกลิ่นอับในห้องเก็บของอะไรแบบนี้นะคะก็มีผลนะหรือในรถที่แบบในรถที่เราไม่ได้เปิดใช้นานๆเปิดเข้าไปนั่งในรถมีกลิ่นอับนี้ก็เป็นนะคะทำให้เราปวดไมเกรนได้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนอันนี้จะเป็นของส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนั่นแหละใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะหนึ่งในห้าคนนะจะเป็นไมเกรนแต่ส่วนผู้ชายเนี่ยหนึ่งในสิบห้าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะผู้หญิงจะเป็นมากกว่าแล้วก็เกี่ยวกับฮอร์โมนนี่ก็คือผู้หญิงจะเป็นตอนที่อาจจะมีประจำเดือนอะไรแบบนี้นะคะหรือเมโนพอสอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเป็นไมเกรนได้นะคะ อ่ะคราวนี้เราก็เดี๋ยวเราก็คือหลีกเลี่ยงนะเดี๋ยวก่อนไอ้ที่ผละออกมานี่ด้วยเช่นกันคือพอเราทำเราอาจจะเข้าไปในห้องที่อับหรือเราไปอยู่ตรงที่มีควันบุหรี่หรือเราไปอยู่ตรงที่เสียงดังอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นการกระตุ้นไมเกรนเนี่ยเราก็เฮ้ยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไมเกรนขึ้นเราก็รีบผละออกมาหยุดนะคะไม่ทำไม่อยู่ตรงนั้นนะคะนี่ก็คือหลีกเลี่ยงแล้วก็สิ่ง กระตุ้นต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ให้มันไมเกรนเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้า อาการเนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็นแน่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าให้ทานยาแล้วค่ะ ยาเนี่ยนะคะก็ทานแบบป้องกันได้ด้วยคือเขาบอกบางอย่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นแน่นอนอย่างเช่นจะมีประจำเดือนเนี่ยนะเรารู้แล้วพอประจำเดือนจะมานะคะเดี๋ยวสักพักจะมีไมเกรนเนี่ยเราทานยาไว้ก่อนเลยได้นะคะหรือบางคนที่มี อาการรุนแรงมากๆนะคะคือทำตาม หลีกเลี่ยงอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่พ้นต้องเดี๋ยวเป็นไมเกรนอีกแน่เลยคุณหมอเนี่ยเขาจะให้ยาบางอย่างมาทานป้องกันไว้เลยเช่นยากันชักนะคะหรือยาลดความดันอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องปรึกษาหมอนะพวกนี้มียาป้องกันได้นะป้องกัน เอ่ออาการที่จะเกิด อาการที่กระตุ้นไมเกรนอย่างนี้นะคะก็จะช่วยได้ หรือพอมีอาการแล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะทานยาแก้ปวดยาแก้ปวดทั่วไปเนี่ยแหละค่ะพาราเซตามอลหรือมีอะไรนะไอบูโปรเฟนอะไรอย่างนี้นะคะมียาที่เขา สามารถที่จะซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอันนี้ก็จะช่วยได้นะคือลดอาการปวดได้นะคะแล้วก็มียา triptan เนี่ยนะคะ triptan เนี่ยมันก็จะเป็นยาอีกแบบหนึ่งที่ มันจะช่วยเขาบอกเขาบอกว่ามันจะช่วยกลับนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยกลับ การเปลี่ยนแปลงในสมองคือมันช่วงที่ไมเกรนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเขาก็จะทานไอเนี้ยเพื่อ reverse มันนะคะไอยา triptan เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะบรรเทาอาการไมเกรนได้ พวก เอ็นเซด เนี่ยก็ต้องคุยกับหมอนะคะว่าเออยาแก้อักเสบเนี่ยเราจะทานอะไรดีนะคะถึงจะเหมาะกับเราแล้วก็อันนี้ก็คือยา เขาเรียกว่าอะไรนะยา ป้องกันการ บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนอะนะคะ anti-emetics เนี่ยนะคะ มันช่วยให้แบบ คนที่เป็นเยอะๆอ่ะคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็พอทานยานี้ไปแล้วก็จะดีขึ้นรูปนี้เอามาให้ดูว่าคนท้องเนี่ยเขาก็จะเป็นกันนะคนท้องก็ยังทานได้เลยยาพวกนี้นะคะปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าเราเป็นเนี่ยเราก็ทานยาพวกนี้ได้เช่นกันแล้วก็มียาสำหรับเด็กด้วยนะคะถ้าเป็นเด็กๆมีไมเกรนเนี่ยนะเขาก็มียาสำหรับเด็กให้ทานด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค และมีข้อแนะนำเพิ่มเกี่ยวกับการทานยาค่ะ เขาบอกว่า ยาเนี่ยซื้อทานเองได้ก็จริงแต่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะอย่าซื้อทานเองไปเรื่อยๆ ต้องไปคุยกับหมอบ้างแล้วก็ไม่ควรเนี่ยนี่อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเลย เขาบอกว่าไม่ควรกินยา แก้ปวดเกินสิบวันต่อเดือนต่อเนื่องกันยาวนานคือเดือนนึงเนี่ยทานเกินสิบวันเนี่ยนะคะถือว่า อาการหนักนะคะและการทานยาแก้ปวดนานๆๆแบบนี้เนี่ยมันมีผลต่อไตได้นะคะต้องปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับเรื่องการที่จะบำบัดหรือการป้องกันอะไรแบบนี้หรือเปลี่ยนยาบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ยาป้องกันนี้พูดตอนแรกแล้วว่าถ้าปรึกษาหมอแต่แรกว่าเป็นอาการหนักมากนะคะป้องคือหลีกเลี่ยงไอ้ที่จะกระตุ้นทั้งหลายแหล่ก็ยังเป็นอยู่เนี่ยคุณหมออาจจะให้ยาป้องกันมาทานด้วยแล้วก็แนะนำให้จดบันทึกค่ะจดบันทึกด้วยเกี่ยวกับเรื่องอาการและเกี่ยวกับยาที่เราทานนะอันนี้จะช่วยได้มากเลยที่เราจะไปปรึกษาหมอแล้วก็ไปได้ถูกทางนะคะแนะนำให้จดไดอารี่เลยทุกครั้งที่มีอาการไมเกรนเนี่ยสัก ช่วงหนึ่งอ่ะอาจจะสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะว่าวันที่เราเป็นเนี่ยวันไหนบ้างนะคะเป็นเวลาไหน เอ่อ คุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นนะคะ ที่อาการมันเกิดขึ้น หรือมีอาการออร่าตอนไหน คุณกำลังทานอะไรอยู่นะ หรือแล้วคุณทานยาอะไรไปบ้าง ยาทานแล้วมันดีขึ้น เอ่อ ภายในนะกี่ชั่วโมง กี่นาทีนะคะ อาการที่คุณเป็นอยู่เนี่ยเป็นนานแค่ไหน คุณต้องกินยาบ่อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะ พยายามจดเหมือนไดอารี่เลยว่าทำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไมเกรนเนี่ย พอแล้วเราจะได้เก็บสถิติ แล้วก็เอาไปคุยกับแพทย์ได้นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการทานยาแล้วก็จดสถิตินะคะ เพื่อที่จะไปคุยกับหมอเพิ่มเติม อ่า เขาบอกว่านี่คือวิธีบรรเทาไมเกรนด้วยตัวเองง่ายๆนะ ก็เออให้นั่งสมาธิรีแลกซ์นะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เอ่อ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นเมื่อกี้ทั้งหลายแหล่นะคะ ที่บอกว่าอะไรมันกระตุ้นเรานะคะ แล้วก็เออเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะที่จะช่วยได้เนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้อุณหภูมิบำบัดนะ บอกว่าประคบเย็นดูนะคะ ประคบเย็นประคบร้อนสลับกันอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเนี่ยคงประคบเย็นนะ เพราะว่าอุณหภูมิร้อนมากๆ แดดจัดร้อนจัดเนี่ยนะคะ ก็คือจะเกิดไมเกรน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาผ้าประคบเย็นนะคะ คืออุณหภูมิบำบัดเนี่ยประคบเย็นเนี่ยก็จะช่วยได้นะ แล้วก็ทานยาบรรเทาอาการปวด แต่อย่างที่บอกว่าอย่าทานเองต่อเนื่องยาวนาน ต้องไปปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ โอเค อันนี้เทคนิคที่สามแล้วค่ะ เทคนิคที่สามก็คือ ดูแลสุขภาพตัวเองสม่ำเสมอนะ healthy lifestyle ให้แบบออกกำลังกาย ทานอาหารดีมีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันพื้นฐานนะนะ แล้วอย่าลืมดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำให้มากพอ อย่าลืมเมื่อกี้เพราะบอกว่าตัว trigger เนี่ยก็คือ dehydrate ใช่ไหม ทานดื่มน้ำน้อยก็ต้องดื่มน้ำให้พอนะคะ ออกกำลังกายทานผักผลไม้นะคะ ทาน vegetable fruits นะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ วันละ เจ็ดแปด ชั่วโมงก็จะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นทั้งหลายแหล่แล้ว อย่าลืมดูแลตัวเองออกกำลังกายนะ เข้าฟิตเนสบ้าง เล่นกีฬาต่างๆ ปั่นจักรยานหรือเดินก็ได้ ที่สำคัญไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ อันนี้แนะนำเลย เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราลืมไปนะคะ รถยนต์เราขับเนี่ยนะคะ เรายังเข้าเช็คตามระยะนะคะ สามพัน กิโล ห้าพัน กิโล หมื่น กิโลนะคะ ร่างกายคนเราก็เหมือนกันค่ะ เข้าไปเช็คร่างกายบ้างนะคะ ว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง ตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย คุณหมอก็จะได้ช่วยดูว่า เออ สภาวะต่างๆ และร่างกายของเราสุขภาพเราเป็นยังไงนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะเทคนิคสามเทคนิคนี้นะคะก็จะควบคุมดูแลได้ประมาณหนึ่งนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะไมเกรนเนี่ยถ้าเกิดคนที่เคยเป็นนะเขาบอกว่ามันอาจจะแบบว่าเออหนักขึ้นหนักขึ้นนะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเบาลง <laughs> เขาบอกว่าดูแลแต่ในที่สุดก็จะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีนะแล้วเวลาที่คุณเป็นเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปนอนห้องแบบมืดๆเงียบๆนะคะก็จะช่วยได้เพราะว่าไอ้ตัวกระตุ้นก็คือแสงสว่างกับเอ่อเสียงใช่ไหมการนอนสงบสงบนะคะในห้องมืดๆเงียบๆเนี่ยทุกวันเนี่ยก็จะดีนะนอนพักผ่อนให้พอ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยอาการทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วบีก็มีตัวช่วยนะ นี่ เนื่องจากผู้หญิงนะคะก็จะเป็นมากนะคะเกี่ยวกับไมเกรนแล้วก็ตัวช่วยของบีเนี่ยก็เป็นอาหารสาวๆชอบกันมากเลยตัวนี้นะคะ Exo นะ อี เอ็กซ์ โอ กัดมาจากผลไม้หายาก สิบเจ็ด ชนิดนะคะเป็นสารธรรมชาติธาตุอร่อยทานง่ายแล้วก็อนุมูลอิสระกว่าพันชนิดเลยช่วยปรับเรื่องฮอร์โมนค่ะช่วยให้นะคะทานแล้วก็สวยหน้าใสกันติดใจกันในนี้ติดอันดับขายดีของผลิตภัณฑ์ของบีเลยนะคะ ต้านอนุมูลอิสระกว่าพันชนิดนะคะช่วย ลดภูมิแพ้ลดสิวนอนหลับลึกนะคะช่วยนอนหลับลึกแล้วก็มีงานวิจัยเขาวิจัยให้ว่าได้ผลเร็วนะให้นักกีฬาทีมชาติทานนะคะแล้วก็มหาลัยมหิดลนะคะก็ไม่ใช่อันนี้แม่ฟ้าหลวงนะคะก็วิจัยว่าดูดซึมเร็วกว่าแบบเม็ดเนี่ยห้าเท่าอันนี้คลินิกเมโยคลินิกที่อเมริกาก็วิจัยให้ว่าดูดซึมเร็วกว่าแบบเม็ดห้าเท่า